โอเคนะครับผมตอนนี้แล้วก็อยู่ในรายการ Gamer Mix Station นะครับผมเป็นคนเดิมนะผมวันนี้ผมจะมาเล่นรหัสพี่จอเหมือนเดิมนะอ่ะ อันนี้ช่างนะเดี๋ยวผมไปพิมพ์มั่วเดี๋ยวโดนอีกแล้วก็วันนี้ผมจะมารีวิวอีเวนต์ใหม่นิดนิดเดียวนะเอาที่น่าสนใจพอนะรีกิแพ็คข้ามแม่งเลยนะฟรีลอตเตอรี่ก็เฉยๆข้ามแม่งนะโกนเอ็นรู้รู้อยู่แล้วนะ สนใจคือดูนะกันนะถ้าคุณเติม สิบเก้าจุดเก้า ดอลลาร์นะคุณจะได้ดูนะกัน หนึ่งกระบอกถาวรฟรีๆฮะ ก็แล้วก็ Dark Knight Fragment นะ เติม สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะคุณจะได้ Dark Knight Fragment ยี่สิบ ชิ้นนะโอเค ก็ผมจะมาหาปืนที่ทุกคนไม่ค่อยจะเห็นนะเดทนี่ก็น่าจะน่าเบื่อแล้วเนาะ เนเตอร์นี่ก็เดิมๆเนาะ หาปืนอะไรแปลกๆอีกอะ พี่จอนนี่ปืนดีเยอะนะ แต่พี่เขาไม่ใช้ไง <laughs> โคตรปัญหาเนี่ย เอ็ม สี่ ทองก็มีนะ คิตตอนนี่ก็มี เอามี ฟูลี่นี่ผมอยากเล่นนานละแล้วก็ Demon นี่ในการอัดนี่มันจะ lag มากนะผมไม่เข้าใจทำไม แปด เจ็ดก็รู้รู้อยู่แล้วโอ้โหพี่มี Dark แปดเสียดายชิบหาย ไม่ได้เล่นเลยโอ้โห เห็นนะ โอเวอร์โอเวอร์ไม่เอาเออเอาเปลี่ยนเป็นปืนเยอะแหละ อุ้ยชิบหายเพชรหนึ่งตกใจหมดเอ้าไม่ไม่ได้มีได้ขึ้นเหรอ ผมชวนคนอื่นไปเล่นจะโดนด่าอีกปะเนี่ยไม่เอาเดี๋ยว ผมรู้ตัวเองอยู่แล้วครับว่าเดี๋ยวต้องเจอเทพแน่นอนนะ เทพไดมอนด์ไม่ต้องคิดอะไรมากครับกดไปปุ๊บเจอเทพแน่นอน เอา ไอ ดี ที ซี ได้เนี่ยมัน silver หรอวะ เอองงกับชีวิตมันนะลุยแล้ว ด้วยตัวพี่จอนนะอันนี้ก็เป็นฮาโล ล่างอะไรวะ ล่างน่าจะเก้านะอืมผมไม่ค่อยจำไม่ได้ โอ้โหเหลือนัดสุดท้ายพอดี อ๋อพี่จอนซื้อแม็กลูกซองมาดีกว่า ก็ว่าแม็กโคตรเยอะเลย กระสุนไม่เป็นร้อย อีกคนเดิม โอ้ยฝนตกเสียงถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยนะ โอ้ยพี่จอนอึดไว้ผมตายแน่นอนน้ำพก เป็นไง เดี๋ยวเราเอาสตอมไปเล่นเนี่ย ผมเงียบไว้ก่อนนะเดี๋ยวพูดอะไรผิดพลาดไปโดนด่า <laughs> เอาเนเตอร์ดีกว่าเล่นไงวะปืนนี้ผมไม่ค่อยถนัดท่าจับมันเลย แล้วก็ยิงไม่โดนเลยนะ เออเล่นยังไงวะเนี่ย ปืนใหม่ทั้งนั้นนะผมเล่นไม่เป็นเลยนะ แต่ในตัวพี่จอนก็เป็นสิ่งที่ดีนะผมได้ลองเล่นปืนก่อนนะ ไม่ต้องเสียตังค์ฟรี <laughs> เหมือนเพื่อนผมเลย ตอนช่วงแรกๆที่ผมเล่น PlayStation นะก็ เพื่อนมันก็ดูผมเติมเหมือนกันอะ แล้วมันก็มาลองเล่นปืนนะ ถ้าดีมันก็จะซื้อตามถ้าไม่ดีมันก็ไม่ซื้อไอ้ชะ ตังก็ตังกู จะลื่น ไอ้เหี้ยไม่รู้ว่า โอ้โหมันหลบทัน โอ้โห ไม่เล่นแล้ว Storm เลยดีกว่าจังหวะนี้ เลยเลยฮะ มา ได้อัดสักทีนะนี่คือผมรอพี่จอนมา เป็นเวลาแบบเกือบหนึ่งชั่วโมงนะ เพื่อให้ทุกคนมาได้ดูพวกปืนพวกนี้นะ โคตรจะนาน อันนี้เพียงเป็นเพียงแค่ Storm เจ็ดนะ แต่ผมว่าเวลเจ็ดนี่มันก็ ก็โอเคนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเวลเก้าก็ได้นะ <laughs> คนอื่นจะดูช่องพี่เบิร์ดไปแล้วนะ ก็เป็น Storm ล่างเก้านะ ปืนไอ้นี่นี่หว่า เต้า กระสุนตัวกดเยอะ เอ้ย กระสุนเยอะกดค้างแม่ง เออ นี่เหมือนเป็นปืนเดียวที่ผมใช้ถนัดโคตรเลยนะ ของตัวพี่จอนปืนเดียวนะ ฟูลี่ก็ไม่ค่อยแม่นนะ มา ยิงไม่แอบนะ ความไม่ได้หรอกการ ยิงยังไงวะเนี่ย นี่คือมั่วล้วนๆนะ ไม่เคยเล่น อ้าวอ้าวอ้าว ตายเฉย เชด ปืนอะไรบ้างเนี่ย บางคนอาจคิดว่าทำไมพี่จอนเติม วี ไอ พี แค่สิบนะ แต่ว่า ปืนแม่งโคตรเยอะนะ ปืนแบบมากกว่าผมอีกนะ ปืนล่างฟุ้งฟิงเพียบ ไม่ถึงกับฟุ้งฟิงนี่แบบว่า เออแบบ ultimate อะ เพราะปืนแปลกๆเยอะมาก แล้วก็พอพี่เขาเป็นแบบยังไงนะ ผู้เล่นใหม่ๆนะ ส่วนใหญ่ผู้เล่นใหม่ๆ ถ้าเป็นเด็กเติมมันก็จะได้ปืนอะไรอย่างนี้เพียบอยู่แล้วนะ สงสัยมาก โอ้โหนิดเดียว ได้นายเล่นอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวจัดฟูลี่แป๊บ เล่นไม่เป็นนะ มั่วอย่างเดียว นี่ครับ ฟูลี่แปด สิบสี่นัด แม่งก็เท่าเดิมนี่หว่า damage แรงขึ้นนิดเดียว ฟูลี่นี่ยิงเบาชิบเลยนะ ผมไปดูสเปคมาทีหลังว่ามันยิงโคตรเบาอะ สุดก็มันโนมาตั้งนานแม่งยิงแรงสุดในเกมลูกซอง ใช่ที่ไหนล่ะ นอกจากยิงระยะไกลเบาแล้วมันยิงระยะใกล้โคตรเบาเลยนะ คือมันก็ไม่ได้เบาขนาดขนาดนั้นนะ แต่มันเบากว่าพวก ไทเกอร์ถ้ายิงดีๆนะ มันยิงประมาณร้อยยี่กว่าๆนะ เวลแปดนะยิงร้อยยี่นะ ขณะที่ไทเกอร์นี่แม่งยิงแบบแรงอยู่แล้ว เอ้ามั่วโดน ตายซะ โคตรดีอะปืนนี้ผมอยากได้มาก แต่ว่ามันเสียวเติมมันแล้วไม่ได้เป็น คือคุมในโทรศัพท์กับคุมในคอมนี่มันต่างกันนะ พี่จอนเขาคุมในคอมมาเลยจะง่ายกว่าอิชิบหายอือหือกดแชทปุ๊บตายปั๊บเลย ไปเฮ้ยคิวเจ็ดไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดมัน multi นี่ว่า ถ้าแรงนี่ก็รู้เรื่องกันไปแล้วครับ อัดตัวไม่ตายกูยิงไม่โดนเอง อ้าวตายอีกแล้ว เล่นยังไงให้มันไม่ตายเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ซื้ออมตะเลยไหมไม่มี มานี่อีกแล้วนะตรงนี้ควางไปหนึ่งลูก ยิงทะลุแม่ง อัดอัดตัว อัดตัวทะลุกำแพง ยิงตายหนึ่ง เฮ้ยข้อดีของฟูลี่มาแล้วยิงสาดแม่งแล้ว ตายครับอ๋ออย่างนี้นี่เอง ยิงสาดแล้วพยายามลากให้มันโดนนะนี่ครับเทคนิคการเล่นผมจับได้แล้ว ต้องอย่างนี้นะกดกดค้างเลยนะแล้วก็เอาเป้าเล็งให้มันโดนนะอย่าไปกดยิงทีละนัดนะมันจะมันจะเล็งไม่โดนนะเออ ไอชิบหายนี่อะไรวะ นี่ครับตายแล้วเอ้ยเล่นโหดขึ้นเลย ดูเป็นแบบเชี่ยวชาญขึ้นหน่อย <laughs> ตอนแรกนี่โคตรเหมือนไก่มันเล่นตัวเทพเลย ก็จริงอะผมเป็นไก่มันเล่นตัวเทพ อือหือตายแน่นอนตรงนี้เอารอดเฉย เอารอดเฉย อะไรวะเนี่ยตอนนี้คือโคตรเทพปืนนี้นะตอนเนี้ย มันเหมือนสไตรเกอร์นะ ผสมกับ เค เอส พี แล้วผสมกับอะไรวะ คือมันยิงโคตรเบา จะเรียกว่าไงเดียว มันก็ไม่ได้ยิงปั้งเดียวตายมา เค เอส พี อ่ะเออ โอเคนะผมตอนนี้แล้วก็มาเจอห้องกันแล้วนะเราก็จะกดเปิดแม่งเลย โอเค แฟตเต็มหน้าเดี๋ยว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  เล่นยังไง เล่นยังไง
Invincible.
โคตรเบาอะเห็นไหมเมื่อกี้ระยะไกล อุ้ยวับ ฝนตกแล้วเน็ตวับ อันนี้ไม่ใช่วับยิงไม่โดนเองตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย แตก เดี๋ยว ตาย เออตัวนิ่มดีพวกนี้ ตายยิงขายังตาย ตัวนิ่มสัตว์ ใส่ไม่น่าได้ใส่เกราะนะพวกนี้ ได้ขาไม่ตายนะขาอย่างนี้ รองเท้าไม่ตายอะฟูลี่ยิงเบาโคตรโคตรรองเท้าและระยะไกลนะยิงเบาแบบเหมือนพกยิงเลย เอาปืนนี้มั้ง เห็นคนชอบใช้กันแต่ โป่งน้ำขว้างแม่งอ้าวไม่โดน ความแม่นไม่มีนะผม เอาตายแล้วแหละ อุ้ยตาหลอนเห็นคนแม่งนั่งหมอบอยู่ ผมว่าอย่าเล่นไอ อะไรนะ มันชื่อปืนนะดีมอนเนี่ยไออะไรอะ ดีมอน ดีมอนไฟป่ะ ใช่ป่ะก็บอกอย่าเล่นมันก็ยังถือมาเล่นอีกเนาะ โอ้ยคว้างไกลมาก มาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บเลยครับอัดเลยอ๋อแรงนี่หว่า แรงมากครับแต่ต้องยิงให้โดนนะ ทะลุกำแพงก็ได้ฮะสุดยอด มันปืนเทพชัดนะ แต่กูเล่นไม่เป็นไงปัญหา นะฮะ หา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 อยู่ไหนอยู่ไหน ทะลุทะลุทะลุตาย อัดไป โอ้ย ตาย ไหนวะ มันเล่นยังไงเนี่ยผมโคตรมั่วเลยตอนนี้ หาหลักการการยิงมันอยู่ฮะ ทะลุไป เฮือไม่ไหวฮะเลื่อนน้อยเกิน ผมไม่อยากหยิบหยิบคริสตัลมาเล่นเท่าไหร่นะ หยิบปุ๊บคนไม่จะแห่มาโดนะ เพราะงั้นเราเอาปืนนี้แล้วกัน Storm Knight ทะลุดิ ทะลุแล้วแล้ว อ๋อมันออกมาแล้วกูว่าทำไมมันไม่ทะลุ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนวะ เดี๋ยวเร็วประเด็น คือตาย ยิงก็ไม่โดนยิงโคตรกาก โดนพกกาดนั่นไง โอ้โห เดี๋ยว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  เอา จบยังจะจบแล้วเนี่ยนะ ว่างแม่งทำไมพี่ก็ไม่เอาโป่งน้ำใส่แม่ลูกเซตเลยวะ เอาอุตส่าห์เบี่ยงมุมให้มันไม่เจ็บมันก็ยังเจ็บนะ โอ้โห เอ็ม พี ห้า เอ็น ให้ตายเถอะอย่าเพชรมาแพ้ปืนกระจอกง่อยๆมันก็ไม่กระจอกนะผมผมหมายถึงว่าปืนมันต่างกันเกินไป ไม่งเนี่ยโดนคนหายกระจอกอะไรพี่ผมใช้โทษจะตาย พี่ใช้เป็นเองทุย โอ้โหไปฝึกยิงใหม่แป๊บ พกแค่นี้ก็กาดไม่โดน ชนะแล้วนิดนึงนิดนึง อีกนิดเดียว จบเพียงแค่นี้ โอเคครับเดี๋ยวเราตัดไปอีกสักด่านเลยนะผมว่ามันนานมากแล้วนะผมก็เดี๋ยวตัดไปกันเลยนะ โอเคนะผมแล้วก็ตัดมาอีกด่านแล้วนะโอเค ก็ด่านนี้ก็จบแล้วผมอาจจะแถมอีกด่านแล้วตอนนี้ตัดตัดเป็นแล้วไงตัดแบบกลางกลางคันนะ ก็ไหนๆแบบจะสอบแล้วไงจะไม่ได้ลงคลิปนานก็ตัดถ่ายแม่งรัวๆเลย นะ ถึงเรื่องมันจะเล็กเดียวแต่กูใช้ลูกซองยิงให้มันตายนะ แบบพยายามยิงให้มันตาย นี่ไงตัวนี้เดียวตายเหอะ โอ้โห ได้ครับได้ อันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายก่อนสอบนะอันนี้ผมพูดจริงๆเลยผมไม่ได้ลงตอนสอบแล้วนะตอนนี้ ต้องอ่านหนังสือ ควางเฮ้ยโป่งน้ำมันเด้งดึงด้วย เชดเจ๋งอะ ถึงบอกไม่ลงตอนสอบผมอาจจะมาเล่นตอนสอบก็ได้ใครจะไปรู้ มันต้องเล่นเยอะนะนะแต่ไม่ได้เล่นจริงจังอุ้ยเหี้ย เล่นภารกิจอุ้ย ได้หนึ่ง อุ้ยระเบิดเอาเอาใช่จริงด้วยนึกว่าหลอน แม่งแตกช้าระเบิดไอ้นี่ระเบิดกาก คลิปยาวอะไรนะคลิป โอ้โหยาวมากแต่ผมตัดนะอ่ะจบละ โอเคเราให้สี่ตาเราไปดูตาแล้วเดี๋ยวเราจะตัดไปตรงอีกตานะเราก็ตัดเลย โอเคนะผมเนี่ยก็เจอห้องสุดท้ายที่เราจะเล่นกันแล้วนะครับวันนี้นะ โอเคก็จะหาห้องได้แม่งหายากมากยศเพชรนี่ ต้องเข้าใจว่าทำไมเล่นแต่แรง ตายตายสองเม็ด สองเม็ดรู้เรื่องซื้อได้ด้วย ไหนวะ โอ้สองคนก็เสร็จกู ตาย อุ้ยติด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  โอเคตายหมดละ ซ้ายน่าจะมาไปผิดด้วย โอเคเก็บแล้ว ลงแล้วมาขวา ผมแพ้เนี่ยคนนี้ เฮีย ก็ไม่ต้องหนีไปไหนแน่เดี๋ยวสอบเสร็จก็มาอัดให้เดิมเหมือนเดิมแหละเนาะ <laughs> เดี๋ยวแบบอุ้ยไม่ลงอาทิตย์อ่านสอบแม่งโอ้โหใจร้ายจังเลย ผมนี่ลงรัวที่แทบจะที่สุดใน ช่องรีวิวคลาสสิกในประเทศไทยแล้วก็ว่าได้นะ เนี่ยผมว่าผมลงเกินไปเร็วเกินไปซะอีกมัน โอ้โห อย่างแรกคือต้องชนะพวกมันให้ได้ฮะเลยต้องใช้ปืน อะไรดี คิดต่อแล้วกัน ใช้เดี๋ยวโดนโดดีๆรู้แล้วก็ใช้ใช้ไปนะ อ๋อจะยิง ตายอ้าวแม่งไม่โดน พกเป็นกล ผมตาย ระเบิดมาใกล้ๆหน่อยเออ จบนะเราแพ้นะก็ ฟินนะเดี๋ยวคลิปมันตัดหรือยังเนี่ยผมอัดไว้นานมากนะ โอเคจบแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะกราบลากันตรงนี้เลยนะว่า เออเดี๋ยวก็ไม่รู้เลย ก็โอเคนะผมก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะก็ ขอฝากกดไลค์ subscribe และกดแชร์ช่อง GMX Station ด้วยนะผมก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ก็หลังสอบนั่นเองเนาะก็ ไปแล้วผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะผมก็ ไปแล้วผมบ๊ายบาย